กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับอยู่ผมไอ้คอร์สลืมอะไรก็เจครับวันนี้เรามาเล่น Among Us ใส่ mod กันอีกแล้วนะครับในวันนี้ก็จะคริสต์มาสแล้วใช่ป่ะก็แบบว่าเราก็จะเล่น mod แบบซานตาคลอสกับกวางแล้วก็เอลฟ์อะครับกฎกติกามีอยู่ว่าจะมีซานตาคลอส1คนเอลฟ์1คนซานตาคลอสกับเอลฟ์เนี่ยจะต้องวิ่งไล่จับเพื่อให้กวางที่เป็นคนหนีอะครับเข้าไปอยู่ในคุกแต่ว่ากวางเนี่ย คนที่วิ่งหนีนะครับก็สามารถโดนช่วยได้ก็คือเพื่อนๆคนอื่นๆที่เป็นกวางอะถ้ายังไม่โดนจับก็ต้องวิ่งมาช่วยกวางเพื่อให้หลุดออกไปให้ได้กวางก็ต้องทำ quest ให้เสร็จถ้าเกิดว่ากวางทำ quest เสร็จก่อนก็ชนะแต่ถ้าโดนซานตาคลอสกับเอลฟ์จับครบทุกคน กวางก็แพ้กติกาง่ายๆแค่นี้ครับอารมณ์แบบ Dead by Daylight เพราะงั้นเราไปลุยกันเลยครับผม
ผมเป็นเก้งผมเป็นเก้ง
และรอบนี้ผมเป็นเอลฟ์ครับท่านผู้ชม
กวางเหมือนกัน
ผมเป็นเอลฟ์ผมเป็นเอลฟ์ผมเป็นเอลฟ์
ผมเป็นซานต้ากับ ikkiw สองคน
ว้าว
วิธีการในการทำ quest พวกเราต้องแยกกัน
เอาละท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะวิ่งไล่จับนะครับ
ใครอยู่ที่จุดเกิด
วิ่งไล่จับ
ซ้าย
เดี๋ยวผมดูกล้องให้เดี๋ยวผมดูกล้องให้
กวางอยู่ไหนหมดเราจะจับกวางเข้ากรงเฮ้ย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 มีคนอยู่ในห้องกล้องเว้ยมีคนอยู่ในห้องกล้องเว้ย
โอ้ยกวางเสียวกวางเสียว
มีคนอยู่ในห้องกล้องเว้ยเฮ้ยคิดว่าจะหนีพ้นเหรอ เรียบร้อยจับไปหนึ่งคนแล้วครับผม นี่ครับนี่คือห้องขังคุกถ้าเกิดว่าใครโดนจับมาก็จะอยู่ในห้องนี้เอ้าหนีไปได้เหรอนึกว่าจับได้ซะอีก
กวางที่แสนน่าสงสารและตอนนี้ฉันมาช่วย
ไหน คนที่โดนจับอยู่ตรงไหนวะ
โดดได้ไงวะ
วิ่งไปที่โอ้ตอนนี้เสียงโหยหวนวุ่นวายมากจับหนึ่งจับสองโอ้โห double จับครับบอกเลยเมื่อกี้จับพร้อมกันสองคนสุดยอดไปเลย วายมีคนโดนจับวาย วายอ่ะจับอีกหนึ่ง <laughs> อยู่นี่ก็มีคนวิ่งมาชน พี่กิตดักหน้าคุกไว้ ดักหน้าคุกไว้เดี๋ยวผมวิ่งไล่เอง
เรามุดไหม
เรามุดเลยแล้วกัน
มุดได้ไหม
อัดแต่ จับได้อีกหนึ่งแล้วครับ เหลือกี่คนเนี่ย ซานต้าอีกคนนึงเขาหายไปไหน
เฮ้ยกวางไข่3ตัว3ตัวอยู่ไหนเนี่ย
อีก3ตัวเหรอ
เฮ้ยพี่กิตหนูบอกอะไรให้นะพวกกวางอ่ะอยู่แถวแถวห้องฟูฟูลองเดินไปสิ
เฮ้ยกวางอยู่ไหน
คุณอย่ามาหลอก
แน่นอนอยู่ตรงนั้นแน่นอนชัวร์
ไปเลี้ยวไปทางซ้าย
เมื่อได้ผมดูทางซ้ายให้พี่เกต อ้าวหลับเป็นเอลฟ์ก็ต้องตามหาน้องกวางอะครับแต่ว่ากวางเนี่ยยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
กวางไปไหนหมดไอ้กวาง
พวกกวางที่อยู่ห้องนั้นน่ะมาทักทายกับห้องล่างหน่อยเนี่ย
มันไปได้เหรอ
ไม่คิดจะพูดช่วยเพื่อนหน่อยเหรอ
เรามาคุยกันหน่อยฮัลโหลนั่นใครอ่ะ
ไม่มีคนมาช่วย
ใครอะอยู่ในห้องคอมมิวอ่ะ
เหงาจัด
เฮ้ย community เหรอไปดูแป๊บ
สวัสดี งั้นจบเกมนะ
ฆ่าไปเลย
เย่เอ้าแล้วไปผมโดนหักคอเย้ชนะ เอาละครับราวที่สองรอบนี้เราจะเป็นกวางครับ รอบนี้เราจะต้องวิ่งหนีนะครับท่านผู้ชมไปแล้วซานตาคลอสกับเอลฟ์จะวิ่งไล่เราแล้วครับท่านผู้ชม
รีบไปทำ quest แล้ว
เพราะงั้นเราก็ต้อง
แบบเสี่ยงมาก
รีบไปทำ quest ได้เสร็จ
บอกเลยนะว่า
ต้องทำ quest ได้เสร็จทุกคนด้วยนะท่านผู้ชม ไปแล้วครับ ลาก่อย2ดาว2ดาว
ใจเย็น
เฮ้ยคุณช่วยไปทำ quest หน่อยทุกคน
ผมทำ quest
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เฮ้ยเข้ามาตรงนี้ตรงนี้รอดเชื่อผม นี่ใครอยู่กับผมวะเนี่ยตรงฟู่ๆเนี่ย
พี่อยู่คิว
ไปพี่เราจะรอดลงมาพี่เชื่อผม
ไป
ไปด้วยกันพี่ ผมมี quest อยู่ตรงกลาง
เข้าไปในท่อแล้วครับทุกคน
ขอให้รอดนะพี่เจผมไปก่อน
โอเคเดี๋ยวพี่ตามไป
ระวังตัวระวังตัว ตอนนี้ซานต้ายืนอยู่หน้าท่อ
แต่ว่าคนที่เป็นซานต้ากับเอลฟ์เนี่ยเขาจะมองได้แคบนะทัศนวิสัยเขาจะไม่ค่อยมีนะ เฮ้ยพี่เจ
อะไรคิว
ซานต้ามาแถวนี้อ้า
คิวคิว
ไปป้าเอลเอลอะเอล
สเต็ป
จุก
ท่อไปแล้วครับผมจังหวะนี้ถึงเวลาของพวกกวางพวกกวางต้องรีบมาช่วยฉัน
คิวคิว
ช่วยแล้วช่วยเพื่อนอุ้ยเอ้าทำไมโดนจับแทนนะ โอ้โห
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
หนีไปพี่เจหนีไป
เอลมันเฝ้าหน้าห้อง
โอ้ยกากแคมกากแคม
เอลตอนนี้คือแบบว่าตา
กากเฝ้าเหรอกากเฝ้า
เรียบร้อย
เรียบร้อย รีบทำ quest ตรงนี้ดีกว่า
เอลอะไรอะไรเขาจ้างมาเท่าไหร่เขาจ้างมาเท่าไหร่
เรารีบทำ quest ตรงนี้ให้เสร็จก่อนยังไม่ได้ทำเลยครับ
ให้50ให้50อย่าเฝ้าได้ไหม
โอ้โห
โอ้โดนจับหมดเลย รอบนี้เป็นซานต้ากับเอลชนะไปอีกหนึ่งรอบนะครับผม เกมที่3เราเป็น
ครับผม
เอลครับผมเฮ้ยผมเป็นซานต้าใครอ่ะ
เป็นกวาง
ใครเป็นซานต้ากับผมอ่ะ
ใครเป็นเอลครับ
ผมเป็นพี่ไม้ผมเป็น ลุยเลยพี่ตามจับกวางกันนี่ว่า
ได้เป็นเลย
ครับซานต้าครับผมบอกเลยนะครับว่าผมจะพาซานต้าไปให้ของขวัญเด็กๆให้ได้เลยนะคะ
จริงหรอครับ
อัตจ้าจับหนึ่ง
ผมดูกล้องอยู่ผมดูกล้องอยู่
อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่เอ้ยเดี๋ยวผมไปไล่ทางซ้ายพี่ผมไปไล่ทางซ้าย
โอ้โหน่ารัก
ผมไปไล่ทางซ้ายอยู่ มีใครดูกล้องหรือเปล่า
โอ้โหปล่อยให้ฉันได้เลย
เรามาตรวจตาเดี๋ยวด้านล่างดูก่อน พี่ไม้อยู่ขวาหมดเลยพี่ทางซ้ายไม่มีซันตาคลอส
พี่ไล่ตามกวางอยู่แต่มันไม่โดนจับ
ต้อนมาพี่ต้อนมาพี่ต้อนมาต้อนมา
อยู่แถวห้องน้ำมัน
มันวนอยู่ตรงห้องน้ำมัน
ห้องน้ำมันเหรอได้พี่เดี๋ยวไปช่วยเอาจับหนึ่งนี่ครับผม
มานี่
โดนจับ เราต้องรีบไปครับทุกคนทำ quest ฉันทำหน้าที่ซานต้าอยู่
อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยมันควรจะโดนจับสิวะ
ไอ้จับได้อีกหนึ่งคน
จับเลยมาได้ไงเนี่ย
เฮ้ย
พี่ไม้เขาอยู่ไหนพี่ไม้
ไอ้พี่ไม้
เขาอยู่ไหนพี่ไม้
ซันต้ายืนอยู่ข้างหน้าห้องเลยอ่ะ
ไม่สามารถออกจากห้องได้
เดี๋ยวผมไปไล่ทางซ้ายพี่ผมไปไล่ทางซ้าย
เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะที่เหลือ
นายก็โดนจับเหมือนกันเหรอเฮ้ยมีใครมาห้องน้ำมัน
พี่อย่าลืมกลับไปเช็คที่ห้องเป็นระยะระยะอัดได้มีตรงต้นไม้ตรงต้นไม้
เหลือใครบ้างอ่ะ
ไอ้คิวรายงานได้อยู่ไหนกวาง
ด้วย
ตอนนี้ยังไม่เจอพี่เดี๋ยวผมไปหาทางขวาให้ผมแวะไปดูหน้าห้องน้ำมันแป๊บหนึ่ง
ไม่อยู่เลย
ไม่มียังไม่มีใครมาพี่ยังไม่มีใครมาเดินเช็คก่อน
ช่วยด้วย
เดินเช็คก่อนยังไม่มีใครมา
เสียงกวางเพื่อเรียกร้องอิสรภาพ
กวางอะไรร้องอ่องวะ
กวางร้องอ่องเหรอ
สวัสดี
เรากำลังตามล่าหากวางอยู่
ผมมาแล้ว
โอ้มานี่
เฮ้ยกวางตัวสุดท้ายพี่กวางตัวสุดท้ายอยู่กับผม กวางตัวสุดท้ายอยู่ห้องน้ำมันพี่ห้องน้ำมันพี่ห้องน้ำมัน ห้องน้ำมันพี่เขาช่วยเพื่อนแล้วพี่ช่วยเพื่อนเก็บเรียบเก็บเรียบเก็บเรียบเลย เฮ้ยกวางรอดหนึ่ง
ยังไงเนี่ยเล่นอย่างนี้
คือพี่กินไม่ช่วยเพื่อนเลยอ่ะ
เฮ้ยมันจะไปช่วยแล้ว
เป็นฝ่ายชนะเพราะว่าพี่กิตสามารถทำ quest สุดท้าย
โอ้โห สุดยอด เอาล่ะผมว่ารอบหน้าผมไม่น่าจะได้เป็นเอลแล้วน่าจะเป็นคนวิ่งหนีแล้ว
อยากเป็นซานต้า
กลับไปบังเรา
ผมไปช่วยชุดใหญ่ทีนึงแล้วก็เจอไอ้ซันต้าดักห้องเลย
ผมไม่ได้ผมวิ่งเข้ากลับมาเช็คเฉยๆผมวิ่งไล่กวางตัวอื่นอยู่
ปวดกวางเซ็ง
เอาละรอบนี้เราเป็นกวางครับผมรีบทำ quest ก่อนเลย
ใครเป็นเอลอะ
จะได้
โอปอเหรอ
โอปอเป็นเอลนะคะ
สวัสดี พี่อีกแล้ว
ไม่ได้เป็นเลยโว้
ใช่
ย
ไปดีกว่า
กวางร้องยังไงครับ
อุ้ย
เฮ้ยซานต้ามาอย่าขึ้นไปซานต้ามาอย่าขึ้นไป เดินออกมาหน้าประตูเดินออกมาหน้าประตูสิ เดี๋ยวก่อนไปไม่ได้มันโดนดัก ผมโดนดักอยู่ อย่าซานต้าอย่ามาไล่ผมโอ้ยวิ่งโคตรไวเลยวิ่งโคตรไวเลยอันแน่ซิกแซกไปทีหนึ่ง อันแน่วิ่ง แหมเอลจะมาดักแหละจ้ะยากหน่อยบอกเลย มารอหน้าประตูมารอหน้าประตูมารอหน้าประตู ซานต้ามาแล้ว
ในตำนานมาแล้วครับผม
เรามาพร้อมกับการช่วยเหลือ
อันแน่งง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  โอปอไปที่อื่นเลย
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เฮ้ยโดนจับโอ้โหช่วยด้วยผมโดนจับ
ความปลอดภัย
ผม quest อยู่
โคตรวุ่นวายเลยนะผู้ชม คือแบบโคตรวุ่นวายคุณดูเสียงใน Discord ดิคือแบบ วุ่นวายจัด
ไปแล้วไปแล้ว
ช่วยผมด้วยช่วยเอ้ยสวยดิ
เดินเข้ามาใกล้ฉันไม่ตายอ่ะมันจะดักฉัน
เอาแล้วแล้วแล้วตอนนี้เราได้รับการปล่อยตัวจากเพื่อนๆครับผม
เดินเข้ามาในห้อง
ไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนเฮ้ยโอ้ย
นี่ไปทำ quest ดีกว่า
ฉันทำ quest ด้วยความขมักเขม้น
เฮ้ยผมเหลือ quest อีกสองเหลือ quest อีกสอง
ขอโทษนะ
ความช่วยเหลือ
ทำไม
เฮ้ย
quest ยิงขยะด้วยเนี่ย
เฮ้ยช่วยผมก่อนดีกว่าช่วยผมก่อน
อยู่ไหนคุณอยู่ไหนกัน
ฉันทำ quest เสร็จ
เราต้องไปช่วยเพื่อนครับตอนนี้ เราโดนปลดปล่อยออกมา
พี่กิตห้องเดิมห้องเดิม
ฉันทำ quest เสร็จหมดแล้ว
เอ้ยผมโดนจับ ช่วยผมด้วย <laughs> โอ้เราไปช่วยเพื่อนแต่เราโดนจับแทน what the fuck
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
อ่ะสวยดีครับผมมีคนช่วยก็สวยดีครับผม เฮ้ยเอว
วิ่งดี
เฮ้ยเราโดนจับอีกแล้ว
ห้องไหนห้องไหนอะคิว
อยู่ห้องไอ้นี่คอมมูพี่คอมมู
ได้เลยได้เลยขโมยขโมย
ไอ้สวยดีครับพี่ออกไปดีครับผม เฮ้ยโดนจับอีกแล้วอะไรวะ what the fuck
นี่แน่
ท่านผู้ชมผมโดนจับอีกแล้วครับโอ้โห
ห้องยิงอุกกาบาต
แล้ว quest ของฉันหมดแล้ว
เหลือไป
ห้องล่าง
อุกกาบาต
ห้องล่างห้องยิงอุกกาบาตยาซันต้าเข้ามาเช็ค
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะทุกคน
ออกมา
ไปแล้วเอาโดนจับแล้วห้องน้ำมัน
ห้องน้ำมัน
ห้องน้ำมันห้องน้ำมัน
ช่วยฉันที
<laughs> เรียบร้อย
ออกไปใช้ชีวิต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 
เย่กวางชนะ
ผมรอดอีกแล้วครับ
นะครับและนี่ก็คือโหมดซานต้านะครับผมกับเอลฟ์แล้วก็กวางครับท่านผู้ชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยครับบ๊ายบาย